อุ๊ยปลาอะไรวะ โอ้โหไม่ได้เปิดกล้องไม่กี่โล เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะฮะคลิปนี้มาพบกับผม PETCH STREET FISHING THAILAND ก็คลิปนี้นะฮะ เราอยู่กับกอสซิล่านะฮะกบยางตัวใหม่จากค่ายออสบุรี ก็คลิปนี้นะฮะเราจะมาตะลุยหมายข้างทางกับหมายล่องสวนกันนะเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปเนี้ยเราจะได้ปลากันสักกี่ตัวนะแล้วท้ายคลิปเราก็จะ เอาปลาไปขายว่าจะได้กี่บาทโอเคผมเดี๋ยวไปดูกันคลิปนี้ โอ้ยมีตัวตามมีตัวตามมีตัวตามท่านผู้ชม มีตัวตามมีตัวตาม ยกสายขึ้นมันมีตัวตาม ตัวดีด้วยอ่ะ อุ้ยปลาอะไรวะ ท่านผู้ชมโอ้ยหลุดกระสง กระสงไซส์เป็นโลเลย ติดตัวไม่ได้ติดปาก โอ้เสียดาย โอ้ยกระส่งไซส์เป็นโลเลย สะบัดจนหลุดเลยนี่ถ้าเป็นปลาช่อนอยู่นะเนี่ย จะตีจะตีเข้าได้ไหมเนาะ ไม้เดียวเลย ถ้ามีตัวเนี่ยไม้เดียวโดนหลังเนี่ย ตาม เหี้ยตัวเล็ก หลุดไปมั้งนะ ติดหญ้าเลยหลุดมาน่ะ โอ้โหติดหนึ่งเลย ติดหนึ่งเลย อ่ะปลายังอยู่ด้วย ไซส์เล็ก ได้มาจ้างท่านผู้ชม บอกแล้วมีตัวไม้เดียวล่องเนี่ย ไซส์ดีอยู่ โอ้ยไซส์เป็นโลเลยท่านผู้ชม ปลาช่อนไซส์เป็นโลเลยตามมา เมื่อกี้มีตัวของต่อ ใจเย็นเพชรใจเย็น ใจเย็นนะเพชรใจเย็นนะ ขอให้โดน ขอให้โดนขอให้โดน ตีไม้ตีไม้ ตรงนั้นก็ไซส์โลตรงกลางนี่ก็ไซส์โล ขอให้มันกัดเถอะวะ นี่ไง ไซส์โล ไซส์เป็นโลท่านผู้ชม เดี๋ยวไปถ่ายที่ร่มๆฟ้า อาจจะไง นี่ครับท่านผู้ชมเป็นไง ก็อดซิลล่า ไซส์เกือบโลตัวนี้แหมนี่มาถ่ายตรงร่มๆนะเมื่อกี้แดดร้อนก่อนหน้านี้เราทำกระส่งไซส์โลหลุดไปนี่ แก้แค้นเลยช่อนใหญ่โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยก็อดซิลล่าตีนิ่มๆกัดเฉย ดูเพื่อนผมเลยสุดจัดอะ ท่านผู้ชม ไปล่อปลาช่อนในคลองมาเฉยเลยตัวสวยด้วยอะ สุดจัดไหนนะโชว์โชว์โชว์กล้องหน่อยดูท่านผู้ชมไซส์สวยด้วยอะเฮ้ย body รูดเลย
เหี้ยกระเด็น
ดูดิ เออ
เต็มเงี้ย
เออ เฮียไปล่อขึ้นมาจนได้อะ เออเฮียมีตัวจริงเว้ย โอ้ยหน้ามีครับ แต่น้ำน้อย น้ำน้อยๆบางทีก็มีตัว นั่นไง เฮียบินเลย ตัวเล็ก ว่าแล้วน้ำน้อยๆบางทีก็มีตัวนี่ท่านผู้ชม ตัวเล็กบินเลย ฝากผลงานไม่ได้ก็อดซิลล่า บอกแล้วมันน่ามีตัว สักไม้สองไม้ มีรอยตีนั่น สองไม้พอ มีตัวมันออกมากัดแล้ว ออกกัดลูกปลาเว้ย บินดิ บินดิ โดนแล้วครับท่านผู้ชมก็อดซิลล่าเต็มปากเลยล่อง ว่าถ้ามีตัวไม้เดียวแค่นั้นแหละ
เป็นมอสปลากระเบนเนี่ย
ในร่องปากปลากับลูกปาก หัวร่องเลย จะกำลังจะหันมาตีร่องไอ้นี่กัดก่อนเนี่ยเต็มปากเลยก็อดซิลล่า
ตรงนั้นปลาอะไรไม่รู้เต็มเลย ทะเล
เดี๋ยวรีบปลดรีบตีเวลาน้อยท่านผู้ชม ไซส์ดีด้วยหากัดยังกับตัวเล็ก กัดเหมือนตัวเล็กเลยดูดิ นี่ครับไม้แต้มท่านผู้ชม ไม้เดียวเลย ไซส์ดีจัดนึกว่าตัวเล็ก อ้วนปักเลยดูดิ เนี่ยลองส่วนมันนี้นะ ถ้าตีนะผมมีเทคนิคก็คือจะตี กลางร่องสองไม้ แล้วก็ล้อซ้ายล้อขวาอย่างละสองไม้นะแต่ถ้ามีตัวมันก็ไม่เกินไม้สองไม้มันก็ได้ตัวเลยนี่ นะอย่างสวยเลยตัวนี้ เต็มปากเลยก็ซิล่าสีเขียว กัดละ อ้าวเออเออแสดงว่ายังมีตัวอยู่ ร่องนี้ตอนน้ำน้อยๆเหมาะฝ่านะ แต่น้ำแบบนี้ร่องอื่นเหมาะฝ่า เดี๋ยวไปล่องพี่คาดน่าจะได้เพิ่มอีกสักตัว เฮีย ดุจัด ไซส์ดีด้วยท่านผู้ชม ไล่ออกมากัด ข้างหน้าเลย เต็มปากเลย <laughs> ยังดุท่านผู้ชมตัวนี้อ้วนด้วย อือหือ นึกว่าชะโด นี่ท่านผู้ชม ไซส์ดีเลย สามขีดได้ ดู ก็อดซิลล่าเต็มปากเลย ไล่ออกมาข้างหน้าเลยอ่ะ ผมนี่โค้งตัวถ้าไม่ทัน ดีนะมันกัดโอเคผมฝากผลงานไว้ด้วยก็อดซิลล่านะ ผมโหไม่ได้เปิดกล้องไม่ถึงโล เอ้ย สะบัดเที่ยแล้วมาวะ ปลา เอ้ย เจ็ดแปดขีดได้อยู่ เจมเจมถ่ายหน่อยเจม โอ้ยเสียดายช็อตกัดเลย โอ้ อืมนี่ท่านผู้ชม ท้ายคลิป ตัวสุดท้ายของคลิปเลยตัวนี้ เกือบโลอ่ะดู โอ้กัดก็ซิล่าเต็มปากเลย ปลาช่อนล่องส่วนดูลอกอย่างลกอ่ะ มันได้ขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้อง โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยกับก็ซิล่า